สวัสดีครับ พบกับรายการ TrueThailand ผมดร.สุวิทย์ เมสินทรีย์ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์พิเศษ เป็นสัปดาห์วันพ่อ เราได้รับเกียรติจากคุณณรงค์อภิชัย มาเล่าประสบการณ์ถึงการน้อมนำเอาพระราชดำริ ไปประยุกต์ใช้
ผู้อำนวยการทีมปฏิบัติการภาคสนาม มูลนิธิแม่ฟ้าหลวง นักสำรวจ นักพัฒนาผู้ลงมือทำให้ชาวบ้านจากภูเขาจดลำห้วย ทั้งไทยและในต่างแดน มีสภาพความเป็นอยู่ดีขึ้น พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน ตามรอยพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง
กราบสวัสดีครับผมนายณรงค์อภิชัยผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงครับ
ประสบการณ์ของพี่ณรงค์อภิชัย พระราชดำรัสใดนะครับที่พี่น้อมรับเอาไปใช้เราไปปฏิบัติแล้วเกิดผลกับตัวเองกับส่วนรวมครับ
พระราชดำรัสหรือว่าแนวทางที่พระองค์ท่านทำให้เห็นเนี่ยผมเด็กๆก็เห็นในทีวีเห็นในโทรทัศน์คือการลงไปในพื้นที่ในการปฏิบัติจริงการรับฟังชาวบ้านท่านมีแผนที่ท่านมีกล้องถ่ายรูปท่านมี การไข้ควรไต่ตองในการดำเนินการคิดมาว่าน้ำจะไปทางไหนภูมิประเทศจะเป็นอย่างไรแล้วเนี่ยท่านยังต้องไปถามชาวบ้านถามชุมชนว่าตรงนั้นตรงนี้เป็นยังไงเพราะนั้นแล้วเนี่ยการเข้าไปปฏิบัติงานในหน้าที่ผมคิดว่า ผู้ปฏิบัติและนักปฏิบัติงานหรือว่าคนที่จะเข้าไปงานในชุมชนเนี่ยต้องรับฟัง จะต้องศึกษาข้อมูลและรับฟังสิ่งต่างๆที่เป็นภูมิสังคมไม่ว่าจะเป็นภูมิประเทศทางกายภาพและทางสังคมนั้นๆเสียก่อนคือเข้าไปดูจริงๆศึกษาอย่างที่ว่าเนี่ยภูมิประเทศศึกษาทางน้ำศึกษาความเป็นไปความทุกข์ยากประเด็นที่ชาวบ้านต้องการอย่างจริงเข้าไปเติมไปเสริมและให้ชาวบ้านคิดร่วมว่าสิ่งเหล่านั้น ที่จะแก้ปัญหาของเขา ดินน้ำป่าหรือว่าการเกษตรไม่ว่าปศุสัตว์ก็ตามเนี่ยเมื่อมีการเข้าใจเข้าถึงแล้วเนี่ยแผนพัฒนามันถึงจะเกิดว่าเราจะเรียงระดับความสำคัญก่อนหลังจะทำเรื่องอะไรก่อนสิ่งต่างๆนั้นชาวบ้านมีคำตอบ เราต้องเข้าใจโดยการที่เป็นรับฟังแต่ต้องตั้งใจมีความจริงใจจริงรู้จริงนะครับที่จะลงไปปฏิบัติ ถ้าเรามัวแต่กลัวมัวแต่ว่าฉันมีอำนาจฉันมีหน้าที่ไปสั่งการไม่ได้ฟังชาวบ้านไม่ได้เรียนรู้กับชุมชนเลยเนี่ย โครงการนั้นจะไม่ค่อยสำเร็จเพราะว่าประชาชนนั่นแหละหรือชุมชนน่ะเขาจะบอกและเราจะเติมในสิ่งที่เราทราบไม่ทราบก็เอาคนที่มีความรู้พระองค์ท่านไปไหนก็จะมีหน่วยภาครัฐต่างๆที่เกี่ยวข้องชลประทานเรื่องน้ำเรื่องดินเรื่องการเกษตรเมื่อรับนโยบายทุกคนก็จะรวมกันเพื่อจะตอบโจทย์ทำเพื่อประชาชนในพื้นที่นั้นๆในเขตนั้นๆ
ครับ
ทุกคนในประเทศทำหน้าที่ของตนจะต้องรู้จะต้องคิดตามสติปัญญาของท่านจะต้องมีความจริงใจอย่างสุจริต